ครับผมก็สวัสดีครับเอ็มอยู่เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับจับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ อย่างพวกงูพวกอะไรต่างๆนะครับ บางที มันมาอยู่ผิดที่นะครับ เราจำเป็นต้องนำมันออกไปเหมือนอยู่ในสำนักงานอยู่ในบ้านอยู่ในครัวอยู่ในฝ้าเพดานอะไรต่างๆเนี่ยเราไม่ใช่เป็นการทารุณกรรม แต่ว่าเรานำออกไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับ มันก็มีเป็นกลไกอยู่ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ฟัง ทีเนี้ยอันนี้คือรูปร่างอย่างที่เห็นนะครับ ความยาวก็พอประมาณนะครับ ด้านที่เป็นสีแดงๆตรงเนี้ยเรียกว่าด้านมือจับนะครับ ตรงเนี้ย เรียกว่า ก้านแขนมันออกไปนะครับ มาดูหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะลูกเลื่อนนะครับ ลูกเลื่อน วิธีการทำงานก็คือ เรามือกดนี้ มือกดที่มือกดเนี่ยก็เราดันออกไปนะครับ พอเราดันออกไปเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันจะมีเชือกเนี่ยโผล่ออกมา เราก็ทำการแต่งบ่วงนะครับ พอแต่งบ่วง ได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาจับสมมุติว่าที่ขวดน้ำตรงนั้นนะครับ ที่ขวดน้ำตรงนั้นเป็นงูเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ที่มีพิษที่เราไม่สามารถที่จะจับด้วยมือเปล่าได้นะครับ เราก็ทำการคล้องนะครับ คล้อง คล้อง คล้องปุ๊บ ดูนะครับ พอคล้องปุ๊บทีนี้ตรงนี้นะครับ ดูลักษณะที่มือผมจับเนี่ย ก็ทำการ กดสลักนะครับ กดสลักปุ๊บปุ๊บมันก็จะทำการรัดนะครับทำการรัดสมมติว่างูเนี่ยมันก็จะโดนรัดแล้วโดนรัดแล้วเราก็ดึงออกมานะครับ จะสังเกตดูเนี่ย กลไกในการล็อกเนี่ยมันมีความแข็งแรงมาก ดึงยังไงก็ดึงไม่หลุดนะดึงยังไงก็ดึงไม่หลุดนะครับ สมมติว่างูเนี่ยอยู่ในท่อในอะไรต่างๆเนี่ยดูเนี่ยเราลากออกมาเนี่ยยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดเนี่ยก็ติดแล้ว วิธีการเอาออกก็คือเหมือนกับขั้นตอนแรกนะครับ เรากดสลักนะครับ เรากดสลักแล้วก็ดันออกไปนะครับ ดันออกไปบ่วงก็จะคลายนะครับ บ่วงก็จะคลายแล้วก็ หลุดออกมาลักษณะ บ่วงก็จะคลายหลุดออกมาลักษณะนี้นะครับ กลไกมาดูกลไกใกล้ๆนะครับ เป็นลักษณะเป็นลูกเลื่อนนะครับ เป็นลูกเลื่อน มีการแขวนลูกเลื่อนด้วยระยะฟิตของเกลียว แล้วก็ เป็นตัวน็อตนะครับ เป็นน็อตนะ พอเรากดเนี่ย มันทำให้ระยะฟิตของเกลียวเนี่ย มันถูกจากออกนะครับ แล้วก็จะมีการ recoil กลับหลังนะครับ อัน ดูอีกครั้งนะ ดูอีกครั้ง กดตรงนี้แล้วก็ดันออกไปนะครับ สมมติว่าดันออกไปนิดเดียวเนี่ยครึ่งเดียวเนี่ยก็บ่วงแค่เนี้ยสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราแต่งบ่วง เราอยากให้บ่วงมันใหญ่อีก เราก็ดันออกไปอีกนะครับ จนสุดแค่นี้นะครับ ประมาณสัก ประมาณ 5 นิ้วนะครับ ประมาณ 5 นิ้วเนี่ย เราก็แต่งบ่วงนะแต่งบ่วงให้เหมาะสมกับ ลักษณะของสัตว์นะ มันโผล่มา ของสัตว์ พอแต่งบ่วงได้แล้ว ทีนี้เราก็จับ ปุ๊บ ระยะเราเนี่ยห่างพอสมควรนะครับ กับการที่ว่าสัตว์เนี่ยจะมาทำอันตรายกับเราเนี่ยก็มีระยะห่างพอสมควรนะครับ เราก็คล้องไปนะ พอคล้องได้ที่แล้วเนี่ยหมดเลยเนี่ยมือกดปุ๊บ แน่นเลยทีเนี้ยลากออกมาเลยลากออกมาเลย ลากออกมาเลยครับไม่หลุดนะไม่หลุดแข็งแรงมากยิ่งถ้าเราจับแบบนี้จบเลยไม่มีทางคลายถึงไม่จับก็ไม่มีทางหลุดนะ ไม่มีทางหลุดครับ ครับผมสำหรับวัสดุที่ผมนำมาใช้นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นวัสดุที่เหลือใช้นะครับ เป็นการ DIY นะครับตรงด้ามจับตรงนี้เป็นเหล็กขนาด1 นิ้วคูณ1 นิ้วนะครับเป็นเหล็กกล่องบางๆนะครับทีเนี้ยสำคัญก็คือตรงเนี้ย มันจะเป็นอลูมิเนียมซึ่งผมได้มาจาก ราวตากผ้านะครับที่ชำรุดแล้วนะครับ ก็มา ด้านในก็เป็นเกลียวสตั๊ดนะครับเกลียวสตั๊ดอยู่ด้านในแล้วก็มีการ มีลักษณะเป็นลูกเลื่อนนะครับเป็นลูกเลื่อนแขวนลูกเลื่อนด้วยน็อตฝาซีกด้านในนะครับ ใครที่เข้าใจก็สามารถที่จะเอาไปทำได้นะครับก็มีกลไกมีสปริงอะไรต่างๆนะครับ ด้านในเนี่ยมีเหล็กอยู่1เส้นนะครับเหล็กประมาณ2หุ่นนะครับเหล็ก2หุ่นประมาณ1เส้นนะครับแล้วก็ผูกด้วยปลายเชือกร้อยเชือกด้านบนเชือกนี้ไม่ได้เดินร้อยทั้งท่อนะครับเพราะว่าถ้าเราจะดันออกถ้าเกิดว่าเชือกเดินยาวทั้งท่อเนี่ยเวลาเราดันออกไปเนี่ยเชือกมันก็จะไม่โผล่นะครับ ด้านในน้ำหนักเบานะครับประมาณครับ กิโลกว่าๆนะครับน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงนะครับถึงเบามีความแข็งแรงนะครับด้านหลังนะครับที่ ทำให้ลูกเลื่อนสะท้อนทำให้กลไกต่างๆสะท้อนถอยหลังเนี่ยเพื่อไปรัดแน่นเนี่ยมันก็จะมี สปริงอยู่ด้านในนะครับสปริง ตรงนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับอยากที่จะนำไปใช้เหมือน กู้ภัยดับเพลิงอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับงานด้านนี้นะครับสามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับผม ยินดีให้คำแนะนำ อันนี้ก็ใช้อยู่ ในสำนักงานผมนะครับ ก็มีประสิทธิภาพพอสมควรครับ